While me do my two step.
สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้นะครับก็จะมาสาธิตวิธีการใหม่นะครับที่ ตอนนี้หลายๆคนอัปเดตกันไปแล้วนะครับ ในการที่เราจะติดตั้งแอปพลิเคชันให้กับหัวเว่ยรุ่นที่ไม่มี G App นะครับหรือว่าที่ไม่ใช่ จี เอ็ม เอส นะครับ จะเป็นในส่วนของ เอช เอ็ม เอส เอช เอ็ม เอส ก็คือหัวเว่ย Manager Service นะครับ ก็เปิดมาครั้งแรกก็ให้เราทำการอัปเดตพวกเบราว์เซอร์ให้เรียบร้อยก่อนนะครับ ติดตั้ง เอช เอ็ม เอส Core อันนี้สำหรับคนที่ไม่ได้อัปเดตนะครับ หรือว่าเปิดใช้งานครั้งแรกเนี่ยก็ให้ทำการติดตั้งอัปเดตพวกนี้ก่อนนะครับ แนะนำให้เชื่อมต่อ Wi-Fi นะครับ เพื่อความรวดเร็วในการทำงาน ก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะมีพวก Aurora Store หรือว่าเป็น Store เอ พี เค อื่นๆนะครับ ซึ่งมันก็ ทำงานได้ระดับหนึ่งแต่ว่ามันก็ไม่ค่อยสะดวกนะครับ วันนี้ก็จะมานำเสนอตัวใหม่นะครับ ตัวใหม่นี้ก็ชื่อว่าเป็น G Space นะครับ หรือ Google Space นั่นเอง Google Space โอเค อันนี้เสร็จไหม Browser Browser โอเค Browser ได้แล้วนะครับ ทีนี้ไปที่ตัวเบราว์เซอร์ที่เขาให้มานะครับ เดี๋ยวรอเขา เอช เอ็ม เอส Core Upgrade นะ อันนี้ผมก็ไล่ลบ shortcut ที่เป็น แนะนำการดาวน์โหลดออกไปแล้วนะครับ รู้สึกว่ามันเป็นการโฆษณาเกินไปนะครับ ก็เลยลบออกไป ได้ไหมเบราว์เซอร์ อ่า เบราว์เซอร์มาแล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมก็ให้ไปที่เว็บไซต์หลักของผมนะครับ ที่ผมได้เตรียมเอาไว้แล้วนะครับ ดับเบิลยู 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 ดอท น็อตไทยแลนด์ ดอท คอม หรือว่าพิมพ์ว่า เอฟ อาร์ พี not Thailand ก็ได้นะครับ โอเค อันนี้นะครับ เอฟ อาร์ พี not Thailand T H A I L A N D พิมพ์แค่นี้ก็ได้นะครับ เซิร์ชไป ก็จะเจอตรงนี้นะครับ เป็น not thailand dot com เราเข้าไปในอันแรกนะครับ เราก็จะมาเจอกับหน้านี้นะครับ จากนั้นให้เราเลื่อนลงไปข้างล่างครับ ผมมี G Space อ่า อยู่ในเซิร์ฟเวอร์ของผมแล้วนะครับ อ่า อันนี้คือ G Space ให้เรากด ดาวน์โหลดได้เลย G Space มันก็จะมาโผล่ข้างบนนะ ทีนี้ในการติดตั้งก็ ติ๊กตรงนี้ก็ได้ครับ โปรดอย่าถามฉัน แล้วก็อนุญาตติดตั้งไป เสร็จแล้วกดเปิดครับ เริ่มต้น อนุญาต อนุญาต แล้วก็รอ G-Space Setup ตัวเองสักครู่หนึ่งนะครับ G-Space ในคลิปนี้จะเป็นเวอร์ชัน หนึ่งจุดศูนย์จุดสอง นะครับ ณ วันที่ถ่ายก็คือวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โอเค เขาก็บอกว่าให้ลองทดสอบการใช้งานนะครับ เราก็ลองเข้า Play Store ดูเลยนะ อันนี้ก็ค่อนข้างง่ายนะครับ ก็คือเราได้ Play Store มาเลย โดยที่ไม่ต้องทำอะไร ไม่ต้องติดตั้งแอปอื่นให้ยุ่งยาก ลงชื่อเข้าใช้ อาจจะหน่วงเล็กน้อยนะครับ แต่ว่าทำงานได้ค่อนข้างดีนะ อันนี้น่าจะต้องรอเขาประมวลผลสักครู่หนึ่งนะครับ เอาละ เอาละ ก็เป็น Play Store ตัวหนึ่งเลยนะ เหมือนเขาจำลองพวก Google Service เอามาไว้ในแอปเดียวนะครับ ก็เหมาะสำหรับมือถือที่ไม่มี Play Store สามารถใช้วิธีนี้ได้นะครับ รอเขาตรวจสอบข้อมูลสักครู่หนึ่งนะครับ ตรงนี้เนี่ยเราสามารถสมัคร Gmail ได้จากตรงนี้เลยนะครับ Play Store ใน G-Space เนี่ยนะครับ ก่อนหน้านี้ผมลองสมัครละ มันก็สามารถสมัครได้โดยตรงเลยนะครับ ก็เป็นแอปที่สะดวกมากๆเลยอ่ะอันนี้ไม่แน่ใจว่าค้างไหมนะครับ ก็เข้าออกใหม่ก็ได้นะครับ G-Space นี่ไอคอนของมัน ลงชื่อเข้าใช้ ไม่แน่ใจว่าค้างหรือว่าจำเป็นจะต้องรอการอัปเดตก่อน อ่า มาแล้ว อันนี้ก็ทำการ sign in Gmail ได้เลยนะครับ อ่า user วาย หก พี สองพันยี่สิบเอ็ด อ่ะ ขอใส่รหัสผ่านก่อนอ่ะ เรียบร้อยนะครับ ข้าม อันนี้ผมจะไม่ให้มันทำอะไรมากนะครับ กำลังรับข้อมูลบัญชี ก็รอเขาตรวจสอบข้อมูลอีกสักครู่หนึ่งนะครับ ถ้าเกิดว่ามันค้างหรือว่าอะไรเนี่ยก็แนะนำให้เข้าออกใหม่นะครับ อ่า มันก็จะมาเลยแบบนี้ อ่ะ เราลองดาวน์โหลดอะไรดี พับ จี แล้วกัน ติดตั้ง ได้ไหม อ่า ขึ้นได้ให้ดาวน์โหลดแล้วนะครับ สองเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราลองอันอื่นดูไหม ใน G-Space เนี่ย มันก็จะมี YouTube มี WhatsApp มี Gmail แล้วก็ Facebook Messenger เอ่อ Instagram Google Map แล้วก็ Google Play Game อ่ะ อันนี้ก็อำนวยความสะดวกในการเล่นเกมสำหรับคนที่ต้องการเล่นด้วยนะครับ เดี๋ยวลองเข้า YouTube ดู อ่ะ ติดตั้ง YouTube ก็รอคิวดาวน์โหลดนะครับ เพราะว่าผมกำลังติดตั้ง พับ จี อยู่ เอาอะไรอีกดี YouTube เอ่อ YouTube YouTube วาย ที Studio ได้ไหม ก็น่าจะได้เนาะ ไลน์ Facebook แต่ว่า Facebook พวก Facebook Messenger หรือว่า ไลน์ เนี่ย ติดตั้งข้างนอกก็ได้นะครับ ไม่งั้นเดี๋ยวเราต้องเข้ามาใน G-Space แล้วก็เลือกติดตั้ง มันก็จะไม่สะดวกสักเท่าไหร่ แต่สำหรับพวกเกมพวก YouTube เนี่ย เรามาดูใน G-Space ก็ง่ายดีนะครับ โอเค เดี๋ยวนี้ผมรอให้ติดตั้งเสร็จแล้วก็มาทดสอบให้ดูนะครับ ตอนนี้ก็เหลือ Free Fire อย่างเดียวนะครับ ที่ยังไม่ได้ลง พับ จี เอ่อ อาร์ โอ วี YouTube ลงเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราลองไปเข้าดูว่าจะเล่นได้ไหมนะครับ อ่า มันก็จะมี Space อยู่ตรงนี้นะครับ ลองเข้า YouTube ก่อนเลยมันก็จะหน่วงนิดนึงนะครับ อันนี้ผมไม่แน่ใจว่า เอ่อ แอปปกติของ YouTube หน่วงมากแค่ไหนนะครับ แต่เนี้ยผมรู้สึกว่ามันหน่วงๆหน่อยๆ แต่ก็ดีกว่าไม่มีใช้นะครับ อ่า ก็ล็อกอินอัตโนมัติเลยนะครับ โอ้ ใช้งานได้สบายนะครับ ลองกดเพลงดูสักเพลง เอ๊ะ เมื่อกี้อะไรมาแรงนะ มาแรง อ่า ลองเพลงดู โอเค งานปกติเลยนะครับ นี่ก็สะดวกมากขึ้น สวยครับ จบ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 อ่ะ YouTube จบไปแล้ว ทีนี้ลองอ่า PUBG กับ อาร์ โอ วี ดูบ้าง มันจะพลิกให้ไหม น่าจะพลิกอยู่นะ นานนิดนึงนะครับ น่าจะได้นะ Starting PUBG Mobile รอสักครู่นะครับ อ่า มาแล้ว ก็โหลดแพทอะไรก็ปกตินะครับ อัปเดตได้ อ่ะ มาแล้ว โอเค เล่นได้ปกตินะครับ ลองเข้าเกมหน่อยไหม แต่ไม่น่ามีปัญหาแล้วล่ะครับ ถ้ามาขนาดนี้แล้วนะ อ่ะ ตอนนี้ก็ถึงเลือกตัวละครแล้วนะครับ อ่า โอเค เข้ามาอย่างหน้าล็อบบี้ละ ก็มีชุดให้ด้วย โอเค กดเริ่มเกมดู ดูนะครับว่ามันจะเล่นได้หรือเปล่า หรือว่ามันจะเด้งออก จะทดสอบให้นิดนึงนะครับ อ่ะ โอเค ก็มาอยู่ตรงนี้ละ ก็ได้นะครับ ผมว่าได้ ไม่มีปัญหาหรอก โอเค ไปลองที่เกมถัดไปครับ สังเกตว่าเวลากดโฮมมาเนี่ย มือถือเรามันจะโล่งๆครับ ก็เหมือนเอาตัว G-Space ไปเป็นที่เก็บแอปนะครับ ก็ไม่น่าเป็นอุปสรรคในการเล่นเกมนะ อาร์ โอ วี เปิดได้หรือเปล่า อ่า สลับหน้าจอให้อัตโนมัติเหมือนกันนะครับ โดยรวมแล้วผมว่าโอเคเลยล่ะ ก็มายังหน้าล็อกอินแล้วนะครับ แต่ว่าอันนี้ผมจะไม่ล็อกอินนะครับ เพราะว่าไม่มี Account นะครับ อ่า มันก็ไปล็อกอินตัว Garena ได้นะครับ มีอะไรอีก มี Free Fire นะครับ ที่หลายๆคนขอมานะครับ อ่า มาแล้วนะครับ Free Fire โอ้โห ช่วงนี้เป็นธีมไซตามะเลย โอเค อ้าว เด้งออกเฉย อ่ะ เดี๋ยวเราลองเข้าใหม่ ดูว่ารอบนี้จะเด้งไหมนะครับ เด้งออกเหมือนเดิม โอเค ก็เดี๋ยวจะลองลง พับ จี เอ้ย อ่า ลองลง Free Fire ไว้ข้างนอกดูนะครับ ว่าจะเล่นได้ไหม โอเค ในส่วนอื่นก็ไม่น่ามีปัญหา แอปพวกนี้ก็โหลดได้ที่ อ่า Huawei Gallery นะครับ แอป Gallery เนาะ อ่ะ โอเค น่าจะรันในตัวนี้ไม่ได้นะครับ ก็ไม่เป็นไร ก็ไปลงแยกเอาอีกที่หนึ่งแล้วกัน อันนี้ก็ลบไป ไหนเล่นไม่ได้ลบไปนะครับ อ่ะ อย่างน้อยก็มี YouTube มี พับ จี ให้เล่นนะครับ โอเค เดี๋ยวผมไปลองติดตั้งตรง Free Fire ในนี้ดูก่อนนะครับ ในนี้มีไหม Free Fire อ่ะ ตั้งได้อยู่ โอเค อันนี้โหลดตรงจาก อ่า Huawei App นะครับ แอป Galaxy Huawei ก็น่าจะเล่นได้ถ้ามันอยู่ใน Huawei นะครับ มีอะไรนะ แอปเป๋าตังใช่ไหมที่มีปัญหา เป๋า เป๋า เป๋าตัง โอเค เดี๋ยวโหลดเสร็จแล้วมาเทสต่อนะครับ อ่ะ ตอนนี้ Free Fire ก็เสร็จแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองเข้าดูจะเด้งออกเองไหม มาแล้วนะครับ อ่า มาแล้ว อ่ะ ก็สามารถเข้าได้แล้วนะครับ ดังนั้นก็ถ้าใครเล่น Free Fire ก็ลงผ่าน Huawei Galaxy App นะครับ เอ้ย Huawei Gallery App ประมาณนี้ อ่ะ ไปเทสแอปที่มีปัญหาเมื่อกี้ครับ เราตั้ง ได้นะครับ เข้าได้อย่างนี้ ก็จบนะครับสำหรับคนที่ต้องการใช้ PlayStore ก็มาใช้ G-Space ส่วนอันไหนที่ในตรงนี้มันทำงานไม่ work ก็ไปใช้ด้านนอกนะครับ จากแอป Gallery ของ Huawei แทนนะครับ ก็ลองเอาไปใช้งานกันดูนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อน ถ้ายังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วย กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ